สวัสดีครับ สองร้อยสามสิบ วันสงครามยูเครน ท่ามกลางความยินดีปรีดาของฝ่ายรัสเซีย ที่ใช้ขีปนาวุธโจมตียูเครนไปอย่างน้อย แปดสิบสี่ ลูกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสร้างความเสียหายมีคนเจ็บแล้วก็มีคนตาย รัสเซียพูดว่าเป็นการตอบโต้ หลังจากที่สะพานไครเมียถูกวินาศกรรม รัสเซียพยายามทำให้การกระทำของตัวเองนี่ชอบธรรมนะครับ โดยการกล่าวอ้าง ทั้งที่ความจริงนะครับ พื้นที่ที่รัสเซียอ้างเนี่ย มันเป็นการไปแย่งเข้ามาอย่างมิชอบด้วยกฎหมาย มันก็ดูแปลกๆในคำพูดของรัสเซีย มันเป็นการเอาแต่ใจตัวเองนะครับ การใช้ขีปนาวุธจำนวนมากยิงใส่ยูเครนก็หวังข่มขู่ยูเครนและก็ชาติตะวันตกไม่ให้ช่วยเหลือยูเครนนะครับ แต่ว่าการประชุม จี เจ็ด แบบฉุกเฉิน จี เจ็ด ก็จะมีแคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร อันนี้ก็หมายถึงอังกฤษ และก็สหรัฐอเมริกานะครับ ความสำคัญของ จี เจ็ด คือขนาดเศรษฐกิจของ เจ็ด ประเทศนี้เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจโลก มีปากมีเสียงพูดแล้วเสียงดัง ผลของการประชุมนะครับ คือจะมีการช่วยเหลือยูเครนนี้ต่อไป การขู่ของรัสเซียไม่ได้ผล แล้วก็ยิ่งไปกระตุ้นให้ตะวันตกเนี่ยส่งอาวุธให้กับยูเครนนี้มากขึ้น แล้วก็ดีขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการวิเคราะห์ว่ารัสเซียนี่หลังชนฝาจึงจำเป็นต้องยิงขีปนาวุธ ถ้าเราจะพิจารณานะครับ การยิงขีปนาวุธแบบนี้รัสเซียเคยทำมาก่อนในตอนเริ่มสงคราม จุดประสงค์เดียวกันคือข่มขู่ให้ยูเครนนี่ยอมแพ้ แน่นอนว่ามันไม่ได้ผลนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมรัสเซียเนี่ยไม่ยิงขีปนาวุธเหล่านี้ไปช่วยแนวหน้าของรัสเซียที่กำลังพลาดท่า ก็เป็นเพราะว่าขีปนาวุธเหล่านี้นะครับ มันเป็นขีปนาวุธทางยุทธวิธี มันไม่มีความแม่นขนาดจะไปกำหนดเป้าหมายขนาดเล็กได้ ขีปนาวุธยุทธวิธีหวังสร้างผลความกลัว แล้วก็กดดันฝ่ายตรงข้ามนี้มากกว่านะครับ ที่จะไปกำหนดเป้าหมายในสนามรบ เพราะอย่างนี้นะครับเราจึงเห็นขีปนาวุธของรัสเซียเนี่ยร่อนไปไม่ระบุเป้าหมายนี้มากนัก แล้วแต่จะลงความคาดเคลื่อนก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นการที่รัสเซียพูดบ่อยๆว่าใช้ขีปนาวุธความแม่นยำสูงโจมตีเฉพาะที่มั่นทางการทหารเท่านั้น เป็นแค่ความเชื่อของรัสเซียนะครับ เพราะว่าความจริงเนี่ยมันไม่ได้แม่นยำขนาดนั้น สิ่งที่แอดมินให้ความสนใจคือแนวทางการเจรจาว่ามันเนี่ยจะเป็นอย่างไร แอดมินมองข้ามช็อตนะครับ แน่นอนว่าการเจรจาไม่น่าจะมีขึ้นในตอนนี้ แต่ว่าโอกาสการเจรจาก็มี เรื่องนี้ทางรัสเซียเองโดยลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ ก็ออกมายอมรับว่าอยากเจรจา ในส่วนของยูเครนเองแม้ว่าจะดูดุดัน แต่ว่าการตัดสินใจไม่ได้ขึ้นกับยูเครนทั้งหมด มันต้องดูท่าทีของตะวันตกด้วยนะครับ ตอนนี้ยูเครนกำลังตีโต้ยึดคืนพื้นที่ได้ในขณะที่ภาพรวมรัสเซียก็ยังยึดครองพื้นที่ได้เป็นส่วนมากโดยเฉพาะเมืองเคอร์ซอนนะครับเป็นแบบนี้ยูเครนนี่ยังยอมไม่ได้และตะวันตกก็ยังไม่ยอมเช่นกันแต่ถ้ารัสเซียพลาดท่าเสียเมืองเคอร์ซอนจนพื้นที่รัสเซียยึดครองได้ไปอยู่ในเขตดอนบัสเท่านั้นซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับพื้นที่ก่อนเกิดสงครามตอนนั้นก็น่าสนใจว่าจะมีการเจรจานี่หรือไม่ซึ่งโอกาสที่รัสเซียจะล่าถอยถึงขนาดนั้นมันก็มีเหมือนกันนะครับเมื่อดูจากรูปการ ด้วยแรงเสียดทานในตอนนี้ยูเครนสามารถพลิกสถานการณ์ได้ในบางพื้นที่แต่ว่าโดยรวมแล้วยังเหลืออีกเยอะมากที่ยูเครนนี้ต้องยึดคืนแต่ว่ายูเครนจะยึดคืนทั้งหมดจากรัสเซียเรื่องนี้ต้องยอมรับว่ายากหากดูจากแนวโน้มของสงครามนะครับที่มีปัจจัยหลายอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ต้องติดตามต่อว่ายูเครนเนี่ยจะได้ขีปนาวุธป้องกันอะไรมาเพิ่มนอกจากนาแซมแล้วก็ อีริส ทรี เอส แอล เอ็ม เสียดายที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับช่วยยูเครนได้ไม่สุดมันทำได้แค่นี้จริงๆแต่ว่าแค่นี้ก็รู้แล้วว่ารัสเซียเป็นภัยกับยุโรปนี่น้อยกว่าที่คิดเจอยูเครนยังขนาดนี้เจอ NATO จะขนาดไหนล่ะครับ